ดูพี่น้องครับ ดูงูเหลือมกินแมวอยู่ข้างโรงงาน ผมกำลังจะมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำตอนเช้านะครับ งูเหลือม โอ้ ช่วยเหลือไม่ทันแล้วครับเพราะแมวตายแล้ว ดูครับ น่าสงสารแมวเนาะ งูเหลือมกำลังรัดแมวที่เสียชีวิต ไม่ทราบว่ามันกินกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ น่าจะช่วงเช้านี้ครับ แมวตัวนี้นะครับ ช่วยเหลือไม่ทันแล้วเพราะแมวเสียชีวิตแล้ว แต่งูกำลังรัดแมว เพื่อจะกลืนกินแมวนะครับ มีความสามารถ งูเหลือม แต่ผมจะแจ้งใครดีนะครับ ให้มาจับงู เพราะว่าเจ้าหน้าที่คงนอนหลับไหลกันอยู่นะครับ ช่วงนี้ อยู่ริมข้ามคลองลาดพร้าวนะครับ เขตวังหิน อยู่ข้างหลังโรงงานนะครับ งูเหลือม ผมตื่นมาจะเข้าห้องน้ำเจองูเหลือมกำลังกินแมว โอ้ยสลดหดหู่สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกับวัฏจักร สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก ถ้าเราไปช่วยเหลือมันในทวีปแอฟริกา ในสวนสัตว์ในสารคดีที่เจ้าเสือป่าไล่เขมือบกินกวางกินวัวกินควาย ก็คงช่วยเหลือไม่หมดนะครับ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยนะครับ ขอยุติคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้มาจับงูก่อนนะครับ